สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะลูกๆนักเรียนในระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะกับคุณครูสุพรรษาศรีสุภโชคค่ะสำหรับในคลิปการสอนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการสอนคลิปที่สองนะคะประจำเดือนมีนาคมนะคะสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะคะคุณครูสาก็ยังทบทวนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะเรื่องหินนะคะสำหรับในคลิปการสอนคลิปนี้นะคะคุณครูสาจะทบทวนเนื้อหาในเรื่องของลักษณะและประโยชน์ของหินนะคะเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะคะลักษณะและประโยชน์ของหินไปพร้อมๆกันค่ะ หินนะคะมีลักษณะแตกต่างกันเช่นรูปร่างรูปทรงเนื้อหินลวดลายและสีนะคะซึ่งการที่หินนะคะมีสีแตกต่างกันเนื่องจากมีแร่ธาตุนะคะที่เป็นส่วนประกอบแตกต่างกันนั่นเองนะคะ หินที่พบตามธรรมชาตินะคะในแต่ละพื้นที่นะคะอาจจะเป็นหินต่างชนิดกันก็ได้นะคะ แล้วเรานะคะจะทราบได้อย่างไรนะคะว่าหินแต่ละชนิดนั้นเป็นหินชนิดใดนะคะแล้วก็สามารถที่จะแยกออกจากกันได้หรือไม่นะคะ ในการแยกชนิดของหินนะคะเด็กๆเราสามารถสังเกตลักษณะภายนอกของหินนะคะแล้วก็ใช้มือสัมผัสเนื้อของหินนะคะเพื่อแยกชนิดของหินได้นั่นเองนะคะ โดยนะคะลักษณะของหินนะคะเราสามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็ใช้การสัมผัสนะคะซึ่งเมื่อเด็กๆใช้การสังเกตด้วยตานะคะเด็กๆจะสามารถบอกได้ถึงสีรูปทรงลวดลายนั่นเองนะคะซึ่งสีของนะคะหินก็มีหลากหลายนะคะเช่นสีเทา นะคะสีดำ สีน้ำตาลนะคะสีเหลืองสีแดงเป็นต้นนะคะแต่ถ้าเด็กๆนะคะสังเกตโดยใช้รูปทรงนะคะเป็นเกณฑ์ก็จะสามารถบอกได้ว่าหินนั้นมีลักษณะกลมมีลักษณะมนนะคะมีลักษณะเป็นรูปวงรีนะคะหรือมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใช้การสังเกตนะคะเกี่ยวกับลวดลายก็จะสามารถบอกได้ว่าหินนั้นมีลวดลายหรือไม่มีลวดลายนั่นเองนะคะหรือถ้าเด็กๆใช้การสัมผัสโดยใช้มือนะคะในการสัมผัสก็สามารถจะบ่งบอกเกี่ยวกับลักษณะของเนื้อหินได้นะคะว่าเนื้อหินนั้นมีลักษณะเนื้อหินละเอียดหรือเนื้อหยาบเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูสีของหินนะคะสีของหินเกิดจากแร่ธาตุนะคะที่เจือปนอยู่ภายในเนื้อของหินนะคะทำให้หินแต่ละชนิดนะคะมีสีแตกต่างกันนะคะเช่นสีเทาสีดำสีน้ำตาลสีแดงนะคะเป็นต้นซึ่งหินหนึ่งก้อนนะคะเด็กๆก็อาจจะมีสีมากกว่าหนึ่งได้นะคะเช่นจากภาพนี้หินจะมีสีเทานะคะจากภาพนี้หินก็จะมีสี ภาพนี้นะคะหินจะมีสีดำนะคะภาพนี้หินก็จะมีสีเทานะคะจากภาพนี้หินก็จะมีสีแดงนะคะหรือเราใช้รูปทรงนะคะรูปร่างของหินนะคะหินแต่ละก้อนนะคะก็อาจจะมีรูปร่างหรือรูปทรงนะคะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไปนะคะเช่นบางก้อนก็จะมีลักษณะกลมมนนะคะ มนทรงกลมทรงรีหรือทรงสี่เหลี่ยมเป็นต้นนะคะเช่นจากภาพนี้นะคะหินมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมจากภาพนี้หินก็มีลักษณะเป็นรูปทรงรีนะคะจากภาพนี้หินก็มีลักษณะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ หรือถ้าเราใช้ลวดลายของหินเป็นเกณฑ์นะคะหินแต่ละชนิดก็จะมีลวดลายหรือว่าไม่มีลวดลายนะคะบางชนิดมีลวดลายไม่เหมือนกันนะคะมองเห็นเป็นชั้นสีหลายสีนะคะหินบางก้อนก็อาจจะมีลวดลายหลายสีผสมกันนะคะซึ่งหินชนิดเดียวกันนะคะอาจจะมีลวดลายเหมือนกันหรือ ส่วนหินบางชนิดก็อาจจะมีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปนะคะเช่นหินก้อนนี้นะคะไม่มีลวดลายนะคะหินก้อนนี้มีลวดลายนะคะเป็นชั้นสีหรือหินก้อนนี้นะคะมีลวดลายเหมือนสีผสมกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเนื้อของหินบ้างหินแต่ละชนิดนะคะเด็กๆอาจจะมีเนื้อหินนะคะที่แตกต่างกันสังเกตได้จากพื้นผิวของหินนะคะหากมองนะคะไม่เห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหินเราแสดงว่าเป็นเนื้อละเอียดนะคะหากมองเห็นนะคะเหลี่ยมหรือมุมของก้อนหินก็แสดงว่าหินนั้นมีเนื้อหยาบนะคะเช่นจากภาพนี้นะคะหินก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อละเอียดนะคะจากภาพขวามือนะคะเนื้อหินก็จะเป็นลักษณะของเนื้อหยาบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเนื้อหาวิทย์น่ารู้นะคะหินมีลักษณะกลมมนนะคะซึ่งหินที่มีลักษณะกลมมนนั้นเกิดจากการกร่อนของหินเนื่องจากหินนั้นถูกน้ำพัดผ่าแล้วก็ ถูกนะคะ พาไปจากบริเวณแหล่งเดิมจนทำให้หินนั้นมีขนาดเล็กลงนั่นเองนะคะหินที่ถูกแรงน้ำพัดพาแล้วก็กลิ้งไปตามท้องน้ำจะมีลักษณะผิวเรียบแล้วก็กลมมนนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามว่านะคะหินที่เกิดจากการกัดกร่อนของหินนะคะน้ำพัดพาไปจะมีลักษณะอย่างไรก็สามารถตอบได้ว่าหินจะมีลักษณะผิวเรียบและกลมมนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะเข้าสู่เนื้อหาประโยชน์ของหินนะคะ เรานะคะนำหินมาใช้ประโยชน์มากมายนะคะนำมาเป็นวัสดุในการก่อสร้างนะคะสิ่งปลูกสร้างรวมถึงเครื่องใช้ต่างๆนะคะเช่นจากภาพนี้นะคะเรานำหินมาสร้างบ้านแล้วก็ทำเป็นบริเวณกำแพงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรานำหินมาสร้างเป็นปราสาทได้นะคะซึ่งจะมีลักษณะสวยงามมากนะคะ ต่อไปนะคะประโยชน์ของหินอันต่อไปเช่นเราสามารถนำหินมาทำครกนะคะเด็กๆเคยเห็นครกลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะ ประโยชน์ของหินอันต่อไปนะคะเราสามารถนำหินนะคะมาใช้ในการขัดตัวนะคะทำความสะอาดร่างกายได้นะคะ เราสามารถนำหินนะคะมาทำเป็นหินลับมีดได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะประโยชน์ของหินอันต่อไปก็คือนำหินมาทำเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้ไม้หินอ่อนนะคะอันนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นโดยทั่วไปนะคะ ต่อไปนะคะประโยชน์ของหินอันต่อไปก็คือนำหินมาใช้ในการจัดสวนนั่นเองนะคะซึ่งก็จะทำให้สวนของเรามีลักษณะสวยงามน่าอยู่นะคะ ต่อไปเป็นมิตรน่ารู้นะคะบริเวณอำเภอนะคะพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะเคยเป็นชุมชนโบราณนะคะที่มีมนุษย์ยุคหินอาศัยอยู่นะคะโดยมีการนำหินนะคะมาใช้ประโยชน์หลากหลายชนิดเช่น ทำกำไลข้อมือนะคะทำหอกทำขวานเป็นต้นนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเรามาดูใบงานในเอกสาร on hand กันนะคะสำหรับในคลิปการสอนคลิปนี้นะคะคุณครูสาได้จัดทำนะคะใบงานในเอกสาร on hand ให้เด็กๆนะคะอยู่ในหน้า แปด ถึงหน้า สิบเอ็ด แล้วก็อีกใบงานหนึ่งอยู่ในหน้า สิบสาม นั่นเองนะคะเรามาดูรายละเอียดในแต่ละหน้าไปพร้อมกันค่ะในหน้าที่ แปด ให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง พร้อมเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะโดยคุณครูได้กำหนดนะคะหินมาให้เด็กๆสามก้อนนะคะแล้วก็ถามว่านะคะ ลักษณะของหินนะคะมีลักษณะแบบใดบ้างนะคะหินมีสีเหมือนกันหรือต่างกันนะคะรูปทรงของหินเหมือนกันหรือต่างกันนะคะลวดลายของหินเหมือนหรือแตกต่างกันนะคะแล้วก็รูพุนของหินนั้นเหมือนกันหรือต่างกันนะคะแล้วก็มีคำถามท้ายใบงานนะคะหินมีลักษณะนะคะภายนอกที่สังเกตได้คืออะไรบ้างนะคะแล้วก็หินแต่ละก้อนนั้นจะมีลักษณะบางอย่างเป็นอย่างไรกันแล้วก็บางอย่างเป็นอย่างไรกันอันนี้ก็เป็นข้อคำถามในเอกสาร on hand ในหน้าที่แปดนะคะต่อไปนะคะเป็นใบงาน on hand ในหน้าที่เก้านะคะให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบนะคะก้อนหินที่มีลักษณะนะคะตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะอย่างเช่นข้อหนึ่งหินที่มีสีขาวดำและเทานะคะคือก้อนไหนนะคะแล้วก็ข้อสองหินที่มีลวดลายนะคะคือหินก้อนไหนนะคะข้อสามหินที่มีนะคะสีชมพูคือก้อนไหนนะคะ ต่อไปนะคะข้อสี่หินที่มีรูปทรงนะคะเป็นลักษณะกลมมนนะคะคือก้อนไหนข้อห้าครูสาถามว่า หินที่มีรูปทรงนะคะค่อนข้างนะคะค่อนข้างเป็นเหลี่ยมนะคะคือก้อนไหนข้อหกหินที่มีรูพุนคือหินก้อนไหนนะคะแล้วก็ข้อเจ็ดหินที่มีน้ำหนักเบาคือหินก้อนไหนบ้างนะคะ ต่อไปข้อแปด หินที่มีเนื้อละเอียดก้อนไหนคะ ระหว่างสองก้อนนี้นะคะ หิน ที่ลอยน้ำได้นะคะ หินในข้อใดลอยน้ำได้ แล้วก็หินที่มีนะคะ ลายเป็นเส้นคือก้อนไหนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นใบงานในหน้าที่ สิบสาม ครูสาถามว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพประโยชน์ของหินให้ถูกต้อง ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพประโยชน์ของหินให้ถูกต้องนะคะ ว่าหินมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ สามารถนำมาใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง เช่นข้อหนึ่ง สามารถนำมาสร้างเป็นพีระมิดได้ไหม ถ้าสามารถสร้างได้เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ หรือภาพที่สอง เด็กๆสามารถนำหินมาสร้างเป็นบ้านได้ไหมนะคะ ข้อสามนี่คุณครูสาสอนไปแล้วนะคะ สามารถนำมาทำเป็นครกหินได้หรือไม่นะคะ สามารถนำมาทำเป็นที่หินลับมีดได้หรือไม่นะคะ หรือสามารถนำมาสร้างถนนได้หรือไม่นะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพประโยชน์ของหินให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นใบงานในเอกสาร on hand นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันสามใบงานนะคะ ซึ่งคุณครูสาก็ได้อธิบายเนื้อหารายละเอียดในแต่ละใบงานไปแล้วนะคะ ท้ายคลิปการสอนคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประจำอยู่ทุกครั้งนะคะ คุณครูสาก็ฝากเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ มาล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างทุกครั้งนะคะ ที่มีภารกิจต้องออกจากบ้านเรือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะสำหรับในคลิปการสอนคลิปหน้านะคะ คุณครูสาจะสรุปเนื้อหาในเรื่องของหินให้เด็กๆได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท้ายคลิปการสอนคลิปนี้นะคะ คุณพระคุ้มครองเด็กๆทุกคนนะคะ และเราจะพบกันใหม่ในคลิปการสอนคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ